สวย เฮ้ย มา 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 ทำไง จะทำไง จะทำไง เอ้ย เอ้ย เอ้ย
Sorry ass DJ.
อ้าว คู่เดียว ปล่อยมาพี่ก็เตะ เอา
ไม่มือกับขาครับ
ไม่ ไม่ ไม่
นี่ครับ บล็อกดีครับ
นี่ไปตามเกม
เต็มเล็บด้วยบัง
รถ รถ โอ้ โอ้
บล็อกแล้วเปล่าเว้ย
มันใจป้อน
กีตาร์ให้แกได้
บล็อก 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 ลง เอ้ย นี่ เอา
เอา เอา เอา เอา
เตะ
เกือบไป ครั้งนี้ดีใจเดียว
โอ้ย โอ้ย
สวย โอ้ หลุด
ตายเลย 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 ทุกไอ้ตัวนั้น
เป็นเลย บล็อกดี
ไอ้ตัวนั้นชนดิ
1-9 ดูเปิดจ้ะ
หน้า โอ้ย เกือบแล้วพี่ เกือบแล้ว มีลูกสอง ไม่มีลูกสาม
หน้านี่ชัดเจนเลยนี่
ไอ้สมกับชิงแชมป์นะ
มั่ง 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 ดูไว้นะ บอกให้นิกดูไว้ ดูไว้นิก
เอา ดูไว้ ดูไว้ ดูไว้
ดูไว้น้อง ดูไว้น้อง
เฮ้ย ลูกแรกผ่าน โอเคแล้ว
เฮ้ย
ได้ ได้ ได้
ดูไว้ ดูไว้
ดูได้ อย่าเป็นตัวอย่าง
ใช่ ใช่
ดูนะครับ
แรก
โอเค
ดูได้ อย่าเป็นตัวอย่าง เอ้า
ดูไว้เลย ดูไว้เลย ดูไว้ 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 ดูไว้
ดูไว้ ดูไว้ เนี่ย เนี่ย เอาตัวอย่าง
ไม่เกินห้าหน่วย
เก็บตันเลยใช่ไหม เปิด
ไป ไป ถือบล็อกบางๆ ถือบล็อกบางๆ โอ้ ขนาดบาง
ยืนงงหมด
บางแล้วมา
ไม่ยอมทำเลยเลย
ไม่ใช่หมด มีกด
ไปหมด
โอ้ย แล้วเสื้อดำ
บล็อกบาง
ทุกบล็อกแล้วเว้ย
เสื้อดำแล้ว เอา
ทุกแล้วนะ
บล็อกบางๆ
เปิดดีเหลือเกิน
โอ้ย วิบไปตกใจอะไรอ่ะ
ตกใจ โอ้ย
เขาเตะดีอยู่ ไม้ขาสั่นอยู่ หมาเส้นแรกขาสั่นอยู่
ไม่เป็นไรพี่ เขาสองยืนสวย เลยอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
อย่าเอื้อมละตัวเดียว ฉีกแล้ว นี่ฉีกไปแล้ว
ถ้าเราได้เก้าแล้วนะ
ไม่เวลาเดือนนึงเอาเดียว
สวยพี่สวย จริง
เอาไปก่อน
29 29
อยู่ที่ตัวเตะแล้วนี่
ใช่ ใช่ เขาเตะทำให้ดีที่สุดพี่
ไป
เอาเลย เอา
โอ้โห โทษที นี่อยู่ที่ตัวชงได้เลย
ใช่ ใช่ ผมนี่เป็น กะว่าจะขายยาหน่อย
ดีดี ปานุหลับไม่ได้จ้ะ
เอา เร็ว เออ เออ
สามแล้ว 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 นี่แต้มเท่าไหร่เนี่ย
นี่กี่เกมเลย เตะตามเลยอ่ะ
มันเลย
สามศูนย์ พอดี 5-0 ไอ้เหี้ย
เอาหัวไปเลยนะพี่บานะ เอาหัวมันจะให้กว่านะ
โอเค ผ่าหัว ไม่รู้ ไม่รู้ ไป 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 ขอดูใหม่ ขอดูใหม่ เออ โอ้ เออ โอ้ ลงเส้นครับ ลงเส้น ลง
2 เมตรไง
ลงอยู่ 2 เมตรไง
หน้าเรื่องเลย อย่าเด่นตีสองดอก
1-3 1-3 เอาเดี๋ยวแพ้น้อยแล้วไม่เป็นไร
ไอ้หมังไกวเลย
ถือบล็อก ถือบล็อก ถือบล็อก
ชูแก๊สเลย
โอ้โห
ไอ้หมัง ไอ้วัวมึงเห็นจุดที่ขัดเรามัด
เลยที
ไอ้อังเปาอะ เดี๋ยว
ไว้
มา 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 ทำไง จะทำไง เอ้ย เอ้ย ไป ไป พี่บล็อก พี่บล็อก
ไม่ได้